ม
ถ่ายต่อเด้อ แบดไอคือหมดไปแล้วเบ้ย
ก็น้องอนงละคุณบ่ปอเหมาะอย่าขอปัดเคาะมีอยู่สิบสามแจ้งสอน้องบ่ปอไข่งามอย่าขอปัดแนมและมีอยู่สิบเก้าวะเคาะเป็นวัดบ่าว่าเคาะเป็นไออันเคาะอันตรายหือตกไปเจ้าเจ้า
<laughs> อย่าเข้าแล้วกันไม่เลี้ยงกินแล้วเนาะ
จริง และน้อง
คือได้ตกปังเจ้าเจ้าก็ยีในงน้องน้องก็เฮามาไล่ตัวกันเคาะบอกว่ากะว่าเป็นความดันเคาะโรคกระเบาหวานละความดันนั้นโรคเก้าขอฮือออกจากกองแหะโป่งแยงละงานน้ำแม่แปงละตามแบบตามเบา ออกจากลูกเพิ่นมาออกกระจักกระเต้าขออย่าได้ละมาเฝ้ากับพี่น้องแม่ริม มาว่าเป็นเคาะก็เป็นไอเป็นวัดขอคือได้ออกไปจริงๆบ้านปุ่งแยงเขตอำเภอแม่ริมและพี่น้องกองแหะมาก่อนนะตึงบ้านเพราะโควิดอย่าได้ติดได้ตามขออย่าได้มาหอมบ้านเฮานี่แถมซ้ำ
เจ้า
เอาขึ้นหอดโควิดของแหะจ้ะเอานักแก่พ่อง กันเลยน้องอะ
เคาะตั้งลางบ่มาเถอะเคาะตั้งหน้าบ่มาติดตนนะเคาะตัวเปิ้งว่าเคาะตัวจนละเคาะไร้กังวลละเคาะหมองหม่นเศร้าอะเคาะบางแงมบ่ฮือมาราวีเคาะใดบ่ดีจะปัดหนีเจ้าเจ้าอะเคาะเจ็บหัวโพดเคาะมัวเก้าโพดแถวเคาะขี้เหล้าอะเมายา
อ้าวบ่มีงานบ้านเฮานี่เคาะขี้เหล้าเมายาบ่มีแน่นอน
เป็นข้อตั้งหลังบ่ฮือมาเถอะข้อตั้งหน้าบ่ฮือปิกมาหาอันข้อกินเหล้าเมายาเป็นคิงเป็นหาเดือดนอนปนปีเขาว่าข้อเป็นมิดข้อเป็นมวยข้อตีลูกกุยบ่ฮือมีงานครั้งนี้
โอ้บ้านเฮานี่บ่มีมากองแหะหลายเตื้อป้นเฮาป้นสามัคคีกัน
จริง และน้อง
ก็เป็นมีดก็เป็นมวยตีลูกกุยงานนี้รับรองไอปี้ว่าบ่มีเหมือนกันจะว่าเป็นเคาะอันที่ภัยมันเคาะสิบสามเปิ้นว่านามสิบแปดขออย่าได้กามาติดมาตามนะกะปีน้องวงวานะอย่ามาหวอนมาแวกเคาะสิบสามกะวานามาสิบแปดขอให้ไม่โตยเดชโตยลม สว่าเป็นเคาะกับมันมีสปะพี่น้องแม่ฮะปางย่างเหมือนกันละบอกไอ้ละจะเล่าฮือฟังไล่มันตำหนีไปตั้งไตตกไปแก่งซอยย้อยไปแก่งจางกิ้งลงอับนางกิ้งบาพาจ้างห้อง
มีตังใด
ปะตั้งไตปะ ไตตะหอดปะ กันเลยน้องอะ
ปัดข้าปัดภัยเขาปัดไปจัดมนลวดจะขอซอเจิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งหลายเจิญตึงพระพรหมเจิญตึงพระภัยเจิญพระนารายณ์กันและตั้งตั้งสี่ปล่อยได้เจิญเขาจะเจิญหลายหลายเจิญตึงเจ้าแดนเจิญตึงเจ้าตี มีการกับมีงานวันนี้น้องอย่าเจิญเจ้าตีเจ้าแดน
เจิญมาหมดเจิญเทพสามตาเทพสามตาจะมาชน เจิญเทพสามตามาด้วย
บ่ปล่อยอะไรเจิญเขาอย่าเจิญนะเต็มตีตึงธรณีและเจ้าตีเจ้าหนบอกพญาอินบอกพญาพรหมมาขอท่านลงกะมาเหียทั้งสิ้นถ้าเฮาบอกกลัวมันกะเปิงดีเงียนกลัวมันมีแม่แต่ละปูเพิ่งแม่มีน
มาห้องเด้อเพลงเนี่ย ตัวห้องอย่างของเพลงเนี่ย
อะไรจ้ะ
เทพสามตามาประทานพรนะ ไอ้จะเจิญสปะกะอีนายน้องเนาอะ เจิญละคูเก้ากับคูไป ตึงพระนรงค์นาลายละคูเก้ากับคูไปละฮักษาตีนี่บ่าวว่ากะกูจ้อยกะตึงบ่าวว่ากะกูสละจะมาใจละจะมาสละพดาแผ่ว่าคูปีเจิญตั้นมาแวดทำตีนี่ยามเมื่อกองแหะบ้านเฮาละมีงาน ไอจะเจิญปู่ย่าไอจะเจิญกับปู่งี้กับเจ้าแดนเจ้าตี้เฮือมาฮักษาการเจิญเจ้าตี้เจิญเจ้าต่างวัดวาอารามเสื้อจองเสื้อบานเจอเตวบุตรเจิญเตกวดาละฮือมาฮักษาศรัทธาลุ่มหาง
ดู เอามาจนเสียงเนาะ
เจิญมาก็มาบ่เสี่ยงจะเอาใส่รถมา
กะน้องอาน้องเจ้าอย่าจะลวงสุดเจิญเตวะบุตรลงมาตอกทาว่าจะเจิญเอาเทวดาขอมาฮักษาเอาอาพี่น้องอย่าเมื่อมีการอย่าเมื่อมีงานเจิญเปิ้นมาฮักษาจนพร้อมขอมาฮักษาเอาอาพี่น้องบอกว่าเทวบุตรนะมา
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ เท่ามีเป็นฝรั่งว่าเป็นธรรมดาก่อน เอา อันนี้หนานปอนขี่รถมานี่นะ
ดัง
งานไม่เลี้ยงยูพีเนี่ยจะธรรมดาเจิญมิสเตอร์หนานปอนมาโดยปอนรถถีบมาก้าแผ่วนึงวะ
อ่อนอนงว่าจะจะลวงสุดเจิญเตว่าบุตรว่าลงมาตอกทาจะลวดอันเจิญเอาเตวดาขอท่านลงมานี่นั่งเขียนขีดแต้มฮือมาจักไม่กี่ขึ้นมาใส่ไม้ไก่จดจื้อคนลายเป็นหางแงะหางแงน
จะไปมามาโยงใกล้แกตาไอ้นักแก่นิล้านกับขายนะแกตานะ
จร ง และน้อง
จะเจิญละเปิ้นว่ากะตึงมดวันออกวันตกมาปกปักหักษาเจิญตึงเสือต้งเจิญตึงเสือนาเทวดาหักษาก่อนก่อนบอกว่าเจ้าป่าตึงบอกว่ากะเจ้าเขาตาลวงสุดเจิญมาแก่อ่อนนะเจิญไปตั้งปู่เฒ่าเจ้าหม่อนไอเขาก็จะเจิญหักษาคนฟ้อง ปารมีพระเจ้าโดยสุเทพนับว่าเป็นเงาสเวตตามตัวกุลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหักษาตนตัวถึงตูและข้า เจิญมหักษาศรัทธาพี่น้องอาวอาที่มาห่วมครั้งนี้ จิมตึงปู่ลุงอปีนา
อย่าขอไว้สะปะคุณหลวงวิลังคะขอป้ามาตะให้มันปะมาต่ำอยู่วัดดอยม่อนลองแถมกำอย่าอู้ฮือฟังเปิ้นว่าดอยความลองขอมาหักษาละปุป้าอาลุงที่มาทำบุญละใส่ปีใส่น้องครูบาศรีวิจัยเจิญมาจนพร้อมเจิญแผ่วหลวงปู่โอ้ มังหลวงปู่ทองเนาะ
เจิญมาหมดอ่าหลวงปู่ทอง
ครูบาข่าวปีครูบาศรีวิจัยครูบาวงลูกจะขอไว้สาหลวงกับปู่ทองเพื่อป้อลงมาเพื่อมาฮักษาสิบสาวเจ้าบ้าน ดอยแม่ปังมีหลวงปู่แหวนฮักษาแฟนแฟนมีงานนี้นาน
แม่น
จิม และน้อง
ก็จะเจิญไปตั้งหลวงปู่ล่าตาติ๊บ ปากอิบถึงมามีปัญหา
เจ้า
สิบนิ้วลูกจะขอไว้สาปารมีครูบาข่าวปีหนึ่งเก่าพระบาทผ่านนาเมืองลีลำปูนเป็นตนบุญและอีนายน้องเนาครูบาใจเนี้ยกงสาตนเก่าวัดพระบาทห้วยตมมาเจิญมา ไอ้เขาก็จะเจิญแต่กาปารมีดารารัศมีองค์เจ้าแม่จามะเทวีดารารัศมีมหักษาพ่อเฝ้าหักษาพี่น้องกองแหะปงแยงงานแม่แปงของเฮาเจ้าเจ้า
เจ้า
จิม หักษาลูกน้อย
จนแผ่วคู่สมานั่งจอเต็มนั้นกับคู่ซอเฮานั้นมันก็มีชาติลายคู่เก่าไม่ยิงคู่เก่าป้อใจคู่ยังคู่ไตละคู่หายคู่วอดเจิญคู่ซอออกมาเป็นพี่ยันมีการมีงานมานบ่เฮอมาจอดกึดกำซอมาสุดไปสุดยอดมาจ่อยกึดดันสอดออกเมือง เจิญตึงคู่ไปเจิญตึงคู่เก้าอะเจิญเปิ้นมากับอวบฟังฮักษามาช่วยกันคิดพิจารณาลวดมาพ่อหาขันตั้มขันตั้งมาช่วยแปลงจิตมาช่วยแปลงใจเก็บกำสอไหลใจบ่ฮือปัง
แม่นเดินมาหมดคู่เก้าคู่ไป
จิม และน้อง
ไอ้จะขอซอเจิญตึกครูไปครูเก้าครูป้อเจ้าครูไอ้ดวงจันทร์ฮะจะเจิญป้อเขามาตันละมานั่งบนผามกะมายายอยู่นี่ครูป้อสีมาบานฟ้อนหางดงครูป้อบุญสีสันเมืองเฮานี้มาว่าครูซอมาว่าครูปีจะดูตั้งตีพอก้อย
ตีอะไรยัง
ตีปากเป่าปีนะกับครูปีอ่ะ
อ๋อ
ครูป้อดวงจันทร์คำปองก่อม่วงหายห่วงหายห่วงตึงมาเป็นยังไอจะเจิญครูป้อไหลคำแก้วตะไหลเจ้ามันน้องล้อเขาว่ามือไอ้ก็เว้ยเขาว่าคอยไอ้ก็เงาซ้ำมูกะสาสามันลู่ขุดลู่ขาวยุ่มเพยุ่มปุนยุ่มปุนยุ่มเพ
โอ้ย อันเดียวกัน
ยุ่มเพ ยุ่มปุนเปียกกันแต่อีน้อง
โหปากบดีเนอะ
มันชอบงานบ้านไปแย่งงานวัดป๊อกแก้วตะไหลมันจะไหวหรอ
จันป่อคำใสมานั่งบนเนินป่อบุญตันกับมานั่งบนแพมป่อแก้วตาไหลก็น้องเป็นลูกเป็นหลานจนถึงบุญปันละคันปวนตาส่องเพราะมันมีสีเตี้ยสันปูเลยเฮอมาเวยเวยเปิ้นว่าจนพร้อม
อืม อ่า อ่า
แก้วตาไหลสีเตี้ยน้องล่องเจิญมาจนพร้อมละคำมาสายคำปวน
เอาครูมันหลายก้อย มาเก็บขายพวกหลายลำเหลือ
อย่าน้องคำใสละคำปวนแต่กูฮือมากินมาอยู่ว่าอูได้ไปเปลืองจนตึงบุญตันสิ่งคำปื้นเมืองเฮือมานาลุ่งเรื่องละเต็มจ้องเต็มบ้านป้าคูคำปวนละป้าคูคำใสป้อแก้วตาไหลขใจมานั่งกลางหา
โด
จีบ และน้อง
ตัวก็เจินไอ้ก็เจินซอเมินเมินลูกศิษย์ตาไหลวันนี้มาซอแม่ปั่นยาไว้ตีนไว้มือไว้มาแมบส่องแมบส่อง
อ่ะ
แก้วตาไหลละจะบอกกะเกอตัวละแม่นามาของอนอละกันมันอยู่น้องลองกันมาไอ้เขาละมันหมดจอยว่องเขาเตะเตรียมไปละเหมือนข้องตกว้า
เดี๋ยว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 จะต้องไปทำพุนก่อน
เข้ามาแล้วเพื่อนพ่อเลี้ยง อ๋อมือยาวขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
อันนี้พ่อเลี้ยงหยา อ๋อขอบคุณนั่นนั่นนะพ่อเลี้ยงนึก
นึกบอกออก
นึกเอาคนเดียวเจือ
อ๋อ
ค่ะ
มองกับไอ้เอามองกับไอ้ว่ะ
เหล้าของให้ได้กันจะผิงยังก่อน เหล้าจังอันเหล้าของแฮะนี่หวานนะเฮ้ย
โหแต่ว่า
อ๋อ
โหเล่าอย่างว่าหวานมันเล่าปลาน้ำผึ้งเดือนห้าใส่ไปหก
อ๋อ อันนี้มันห่ออย่างน้ำส้มปล่อย
กะ น้ำส้มปล่อย
กูกับการบึกบึกบึกหอนตองวับเอาไว้
น้ำ
<laughs> ว่าเบียร์ขอบคุณนะพ่อเลี้ยงเนอะ
รุ่นนี้เปิ้นกินสีแดงรุ่นนี้เปิ้นกินสีขาว
เอา พี่เอากะ
เนาะ
ฮะเอา เอาเนาะ หน้าสู่เขานี่แบบเปิงบ่ะ เปิงเหล้าสามสิบห้าเหล้าข้าวหอมบนสู่เขาเดี๋ยวคืนนะ
อ๋อได้แล้วเฮ้ยพ่อเลี้ยงป้ามากวดอันออนอนงคอแห้งไม่เป็นไร ก็คอมันแห้งก็คอมันแห้ง
เนี่ยเนี่ยข้ามจะไปหาพอเอ็นดูปะกำลังกาบหลอดจันเนี่ยมึงก็ฮ้องเพลงมันจะไปได้สวะหลอดมาตีกองมึงอยู่ฮะ ไอ้หน้าน้อยน่ะ
โอ้ยดูล้ำ
ขอบคุณนะไปเลี้ยงเด้อ
จดจดเอาอะไรไหมเอาจื่อไว้เนอะไอ้วอกซะอย่างเวยนี่นะ เพราะอย่างอันนะพวกแบบมีการอันนี้ไอ้เฮ้ยบะพักเบรกของกะ
อืมบะเบก
เอาให้มันลงเป็นเคิกเป็นเคิกกับป่ะ
ถ้ามาหูคอกูเลิกเลยนี่นะกูยาวเข้าถึงน้ำแข็งนะมึงก่อน เดี๋ยวการแม่บ้านก็โชว์ไปแล้วจะขอเพลงดีๆก่อน้
โอ บัจจังเนี่ยใดนะจะขอเอิญเปล่าประกาศไปยังพี่น้องที่อยู่ตังบนบุญเจ้า
ยี่ใหญ่
ขอบคุณป่าชัยเจ้าของวัวนมเจ้า
อ่า
อ๋อ ตีพักตีนอนที่พักผ่อนอาศัยได้ไปนอนม่อนสามฤดูอีแม่เหยโอ้
อืม อ๋อ ตัวฮุกอ่ะ
ยไปฮะ
ที่ป้าตัวไปนอนม่อนสามฤดูเพราะยัง
เพราะอย่าง
เพราะว่าเฮาเนี่ย มันเป็นนักแสดง
กะ
นักแสดงหนังเรื่องอย่างหัว
เรื่องอย่าง
เทพสามฤดู
อันนี้มาเข้าบัดใจที่สาม
ไอ้นี่หน้าฮ้อนตัวนี้หน้าฝน
อ๋อแล้วหน้าหนาว
หน้าหนาวน่ะจุ่มดำ
อ๋ออ่านสามฤดู
เดี๋ยวมันจะเอาสาดเข้ากิ๊ก
บัดใจบัดเดียวนี้ก็เหมือนสามฤดูแต่เจ้าฝนตกตอนที่เขาลุกมาเจ้าเจ้านะมันเป็นหมอกเป็นเหมยเนาะควายมาอย่างหน่อยเป็นฝนเสื้อเสื้อบัดเดี๋ยวนี้แดดส่องสามฤดูขนาดแท้ติ๊บ
อ่า อืม เหลียวพ่อปลายไม้ลมปัดซอยอาซอย
เงี้ยพอไปโดยเป็นเหมยหมอกอ้อม
เห็นเลยโอ้ยนี่ลวกก้อย
มันม่วนใจแต่ไว้ม
ม่วนใจั
นเข้าได้เข้าเข็มกันหรอ
เนาะ
บัจเจ้าอย่างเนี่ยที่น้องอยากโฆษณาป่าชัยนี่เนาะเปิ้นเป็นเจ้าของแถวฟาร์มนมปะมีบ้านเออฟาร์มงัว
ฟาร์มงัวโคนมโคนม
โอ้โคนม
ป่าใช่ป่ะผมถึงวันนี้นะ
ยังไง
มาเดือดร้อน
อย่าง
ลุกมาเมื่อเจ้า
ยุบนมล่ะ
ได้ยุบนม
นมไห
นมงัว
อ่าเจ้าของฟาร์มนมโคนมงัว
อ่า อืม
และไปบปอตื่นเจ้าต้อนรับขับสู่ปตท ความจริงนี่นะถ้าเวลาลูกค้าเปิดมาเนี่ยก็จะมีละอ่อนเรามาเป็นคนอะไรอย่างไอ้ก็เพิ่งไหวกับบาริสต้า
ยัง เออ
เออชงกาแฟเออบาริสต้า
บาริสต้าบาริสต้า
ประกองจ้างซอมาถึงปั๊บ
ใหญ่
อัดนะอนงตาตั้งกึกเดิกวันนี้
ดูตั้ง ปวดนอนมารับกะ
ไม่ใช่
กับมึงว่ามึงตาตั้งก็เดือก
แต่เจ้าเจ้าดูเจ้าโดนคาปูชิโน่ฮอน
อ๋อ
ควายมานี่กะตาเนาะ
แต่ว่าเอาฮดกันตากะ
มันเริ่มเตย
อ๋อ
แม่เลี้ยงยูบินก็ไปบอกคุณหลานป่น
มาแล้ว อ่า
ชงมานี่คาปูชิโน่เย็น
อ๋อเนี่ย
อืมอืม
คิดจิคิดจิกับปูชิโน่
อ่ะเอสเปรสโซ่ อะไรวะ
ป้าไอ้หัวหักหัวห้องมันจ้าง
อาราบิก้า บอกค่ะเนี่ยมันลืมไปละ
ฮะ
มันมันเพิ่งก็ว่ามันไปไปตามกระแสมันออกมาเว้ย
เพลงหมู่นี้มันดังกว่าเกินเดือนนะ
โอ้ยนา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 ไปเดี๋ยวกันไปเดี๋ยวจ้างซอมีสิทธิ์ไหมคะ
อ่า
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
จะ
จ้างซอมีสิทธิ์ไหมคะ
จะ
มีไปให้ไปนะจ๊ะ
จะ
มันมาเป็นเพลงเป็นเพลงนะ
อ่า
<laughs> สมัคร
มึงก็ห้อง
อ๋อสมัคร คนจนมีสิทธิ์ไหมคะจ้างซอก็ซอนะจ๊ะ
จะ
มีไปให้หนูไหมจ๊ะ
มีสิจ้า
ไปไหน
หมูเดือ
<laughs> เจ้านี่เจ้าจะซอเจ้าอย่าห้องอย่างเงี้ยเปิดมามีงานให้ทำไหมคะไอ้น่ะมีปล่อยให้ชอไหมจ๊ะ อันนี้ต้องไปขอกับพี่พิน
ปริญญาใหม่ไหม
แต่มีฮีนะคะ
แต่ มันก็มีเหมือนกับกูคนกะ
จ้างซอป้าใจแบบที่มีเหรอ
มี
จ้างซอป้าใจแบบมีฮี
มี
มีที่ไหน
มีหีคู่
ฮะ
หีคู่
เหงาใจ อ๋อหี
ไปไปไปจะไปชอโอ้ยจะไปชอโอ้ยเอา
ถึงไหนแล้วก็ครูเนาะครูบาอาจารย์
เออตื้อครูอ่ะ
เจอมาแล้วประเดี๋ยวนี้อุมมอนแก้วตาไหลก็มานะกำลังฉลองไปเมื่อ
ขอบคุณนะพ่อเลี้ยงเด้อขอบคุณนักๆนะครับ
ได้สาวเก้าปี อ๋อ
พ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงอย่างก็
พ่อเลี้ยงนึก
อ๋อพ่อเลี้ยงเนิกเจ้า
นึกเอาคนเดียวเจือ
อ่าพ่อเลี้ยงเนิกเอาอันเอาอันนี้มาเป็นแก้วน้องอันน้องนี่กินเป็นใบนะไอ้เนอะพ่อเลี้ยงน้องชอบใบอ่ะ ขอเถอะ
มันเป็นด้วงไง
ฮะ
มันเป็นด้วงไง
ไม่ใช่น้องสับใบม่วงใบแดงอ่ะ
อ๋อ
เจ้า
เป็นยัง
เป็นไง
เดี๋ยวบื้นบื้นไปจะโดยมา
พ่อเลี้ยงนึกแม่แหกมาให้น้องกาม อ่ะเอาแหมสักหน่อยเนาะ
มาโชว์งานอันกล่องแฮะงานนี้เหมือนเหมือนงานแล้วเฮ้ย
เป็นไงไอ้
มางานป้าหลวงดำงานแล้วนะ
แล้วประเด็นนี้พ่อหลวงมาล่ะ
ป้าหลวงมาเตื้อ
อ๋อ
มาหันหน้าป้าหลวงแล้วก้อย
อ๋อ
มางานป้าหลวงดำงานแล้วสบายมาก
เป็นไงไอ้
มาตั้นถึงเตี้ยงโมงนะ
อ่ะ
อ่า ยังมาได้มีคนแปดร้อยมาแหมละ
โอ้
อัน
อันนี้มาเป็นน้ำ
อ๋ออันนี้ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
อันนี้อันนี้ป้าน้ำหวานเถอะ อ๋อป้อสลามูลโอ้ขอบคุณครับป้อสลาเฮาสลาแปลงผานนะสลาหน่อยสลาบ้านเฮานะกะ
อ๋อพ่อสลามูล เจ้าขอบคุณเจ้า
โอ้
แปลงบ้านแปลงรีสอร์ท
ป้อสลามูล อ๋อบะสูงครับ
อ๋ออันนี้ สลาแปลงผามซอ
บะสูงแล้วอ่ะบะสูงแล้วก็บะต่ำ
เจ้า
นี่นะโอ
บอกพอดี้พอดี
ขอบคุณนักๆป้อสลามูล โอ
อ่าขอบคุ้ณเจ้า
ขอบคุณครับ
โอ้ยแมงจะตี้แมงจะใจเออแมงจะจี้
ป้อสลามูล
ป้ามูลเจ้าป้อสลาถ้าแล้วงานแล้วน้องขออันเสาร์นี้ได้ป่ะเจ้า
อย่าไปใช้ข้าวหลามกะ
อ๋อ เดี๋ยวไปแบ่งบอกไฟว่ะเขาจะแข่งเดือนยี่เนี่ย
โอ้อย่าติดต่อเนอะแปลงผามนี่สุดยอด
<laughs> เจ้า
อืม มันได้มันได้ซอตีผาม <laughs> มันได้ซอเพียกผามเนาะ อ่ะจังปีอ้ำกำ จะย่างละดีได้เกี่ยวเข้าได้เปลี่ยนจ้างซอกู้สองเข้า
คุณเจ้าอยากคู่สักกะเจอนะแม่แล้วมดกับป้าบ้านวันต้องก็เอาปอนมาปั่นตั้งนี้ต่อไปให้อยู่ดีกินลำสุขสบายงามกับตึงคนเอาคนแก่ใครยืมหมอนึงแล้วเอามาตีต่างกองน้องใครล่ะมาต้องเอามาตีต่างแส่เอาปอนมาฝากอีป้ออีแม่กะตีเปิ้นมาแวหอมตัน
เอาปอนเนอะปอนจ้างซอแต่กี้ได้ปอนตุเจ้าไปละ
แต่เจ้าได้รับปอนของตั้นเจ้ามาฟังน้องเนาละแจ้งซอบนผามแลกเอาปอนอันนี้มาปั่นอันเซิงผาดังละพี่น้องเจ้าบ้านของพี่น้องมีโจกมีใจดีฮือเป็นเศรษฐีร้อยล้านละพันล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน
จะลอยเหลือทักษิณก็ไกลลำเหรอ
เจม
มันจะเหลือกำนัน
ไอ้นี้หัวล้าน
มันจะเหลือกำนันนกกันเนอะ
อย่า ละน้อง
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี
ชาลาลา เฮ้เฮ้
้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวยโจกสตังค์เราออกไปซื้อหวยก้อนบะถูกนักขอฮือถูกน้อยบะถูกก็เป็นร้อยขอฮือถูกก็เป็นปันถูกสองตัวสามตัวเรียบร้อยปันฮือกับปอนั้นปอน้อยเด็กขาอ่อนน้อยที่มางานแม่แปง
จ้ะ อ๋อเอาน้องไปเนอะ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี
อะไรอะไร อะชับชับชั้บ
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีขอให้รวยขอให้รวยโจกสตังค์ออกไปซื้อหวยก่อนบ่ได้นักขอฮือได้น้อยมาถูกสามตัวขอฮือถูกสองตัวบ่ได้เป็นปันขอฮือได้เป็นร้อย
เฮ้
ที่อีอีอีอิมกันแหละน้องอะ
พี่น้องคนใดก็มันหามันนี้เจริญวุนที่มีตึงชื่อตึงเสียงที่เบี้ยหาเงินละฮือเจริญพร้อมเพลียงฮือได้เรียบเรียงตึงเครื่องปัจจัยสี่เงินฮือมีนักทรัพย์ฮือมีหลายละสุขกายสุขใจอยู่ในโลกนี้มันโดนหวยลอตเตอรี่ละมีรถเก่งขี่สบาย
สบายมาก ปอนจ้างซอนี่ปอนนี่ปอนขี่รถจ้างซอขี่รถเครื่องอยู่นะ
ขอมีรถขอมีตึกจะนึกสิ่งใดก็ขอได้สมหมายรถยนต์หกสี่มั่งมีสบายมีงัวมีควายมีนายะกินข้าวอะซื้อถูกเฮอได้ขายแป้งก่อนมาซื้อเมื่อแรงได้ขายเมื่อเจ้า
ขายไปเชียงยี่ได
เอาใส่ตู้เย็นไว้กะ และนอ
มาได้เมื่อแรงเออได้แข่งกับเมื่อเจ้ากับคนแก่กับคนนั้นเต้าละอยู่ละม่วนละกินบานฮือละพี่น้องสุขตามประการอยู่ม่วนกินบานต่อนี้ไปนะบ่าว่าพี่น้องก็จะกล้าจะขาย กับให้ละนิกาเตกาปั่นฮือป่อขายปั่นฮือแม่กาขอฮือได้ว่ากำไรงาม ฮะบวกฮือได้กินปลาเนี่ยนาละฮือได้กินข้าวอะปลูกมาแต่งได้เพลวบะเต้าปลูกถั่วเน่ากะสัทธาเจ้าบ้านฮือได้ไปแผ่วตะตีถั่วดินเป็นกำไรตีดินเป็นเศรษฐีเงินล้าน จิมฮือสัทธาลุ่มหานนะ
ขอ ปีน้องกษัตริย์ทางเงินล้านเป็นล้านล้านเป็นมหาเศรษฐี สมหวังปันว่าแต่นี่ฮือเป็นเศรษฐีมีของมีเข้ามีลูกแม่ยิงฮือได้เป็นคุณนายมีลูกพอใจฮือมั่งมูลตุนเต้าก่อนว่าเปิ้นมีลูกมีเต้าขอฮือสอนอยู่ทอยฟังกำ กะปันไปหมดตื้ออีป้าอีแม่คนเอาคนแก่มาฟังอาซอบนผามลากเอาปอนอันนี้มาปั่นบ่าว่าคนฟังคุณลุงคุณป้าบ่าเฮอพี่น้องได้ตกต่ำเรือภัยก้าฝูงคนไทยที่อยู่ใต้ลุ่มฟัง
ป่านเชียงเนอวันนี้โชคดีมันกับกู้คน
จีม และนอ
วันนี้วันดีละวันที่สิบหกถูกหวยกันหมดนะพี่น้องตั้งหลายจะไปลืมมาจ้างอาซาละป้อใจกับอนงละอีในละแม่ยิงมานั่งท้องกันว่าพี่น้องถูกหวยลอยเบิกก็ล่างว่าจะเจอกับสตากู้อ่อนนะ เอาจ้างซอมานั่งทองละได้มาครับก็มาในงาน ขอพี่น้องสมกำมักกำผาธนาเปิ้นว่าสุขสมหวังกึดสิ่งใดคือได้สมหวังสุขใจตันนะพี่น้องเจ้าบ้านอย่างเพลงของไอ้ก๊อตจักรพันธ์มันการกู้คนสมหวังนะครับ
แน่
สมหวังนะครับ สมหวังนะครับ